อ่า
ทุกข์แท้ๆลูกเอ้ย
ลำบากแท้ๆโอ้
เออลำบากแท้ๆไปขึ้นเสียความสุขเนี่ยป๊าดติโต
น้ำตาไหล
เมืองลาวนี่ก็สิบ่โถผู้ข้าว่าได้
เบิดเมืองลาวนี่คือบุซอใช่แม่
อืม
รุ่นบอกง่ายๆแบบว่ารุ่นนั้นนี่คือรุ่นสงครามเนาะแม่เนาะ
รุ่นสงครามคือว่า
โดย
คันว่าเจ็บไข้ก็บ่มีแพทย์มีหมอตะกี้ลูกเอ้ยเขาว่า
โดย กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อระวังในและก็ต่างประเทศเนาะพี่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมเนาะพี่เนาะ เอามื้อนี้ก็แวะเวียนมานี่แหละพี่น้องบ้านดงนาคำพี่น้องเอ้ยว่าสิแวะเวียนมา อ่าเยี่ยมมายามทาง อ่าเขาว่าพัดเขาน้องหมวยเนาะพี่เนาะได้ยินคือว่า อ่า โศกเศร้าแท้ๆว่าซั่นว่าโอ้ยเนาะจักเพิ่นเป็นจังได๋อ่ากุ้มใจว่าซั่นว่า เอาบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องคนเฮาชีวิตต้องเดินต่อพี่น้องเอ้ยพอดีแวะเวียนมาแล้วบัดทีนี้ อ่าเปิดคลิปมาพี่น้องเนาะได้ยินแม่ใหญ่ โปะโปะเปะเปะอยู่พี่น้องเอ้ยคืองอมๆแง้มๆอยู่อยู่ผู้เดียวบ่เนาะ อ่าแม่ตู้กำหมดเด้อพี่น้องหรือว่าแม่ตู้ของน้องรอนเนาะพี่เนาะลุงก็ เห็นแล้วไปตายดูตนพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วอ่าน่าสงสาร จักเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่เนาะยายก็ได้โอ้ยอ่าคิดเห็น ยายผู้ขา ยายเฒ่าอยู่เฮือนพี่น้องก็เห็นงงๆเงียบๆอยู่ เดี๋ยวลุงสิเอากระต้มขนมไปให้ยายก่อนพี่น้องเนาะจักเล็กจักน้อย มีหยังก็แบ่งปันกันเนาะพี่เนาะ อ่าผู้คืออย่างน้องหมวยหรือว่าอันนี้ก็ทีมงานก็เข้ามาหาหลายคู่หลายคนแล้วพี่น้องลุงก็สิ แวะเวียนไปเยี่ยมไปยามแม่ตู้ก่อนพี่น้องเนาะผู้ตนศาสตร์ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งมาแล้วก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวจะว่าลูกหลานถิ่มบ่จักเล่าก็ได้อยู่ผู้เดียวงอมๆแง้มๆอยู่เนาะพี่เนาะคันว่ามีลูกมีหลานกันยังลูกหลานพอได้แบ่งข้าวแบ่งน้ำ แบ่งนู่นแบ่งนี่ให้กินไปพี่น้องไป ไปโอบไปล้มน้ำเพลินจักเล็กจักหน่อยเนาะพี่เนาะไป อ่า ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะบุกพาป่าดงไป ยายก็อยู่ผู้เดียวไปจักพี่น้องเนาะคือบ่ได้ยินเสียงลูกเสียงหลานพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ นี่ละนี่ละพี่น้องเนาะเฮาก็ อันนี้ โอ้ คือได้ยินเสียงปกเป๊กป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 ักอยู่ จักแม่นอยู่บ่อยู่ยายก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยเสียงหัวฮ่าฮ่าฮ่า บ่สั่นว่า โอ้ยเนาะอยู่กับไผเนาะยายเอ้ยแม่เอ้ย
อยู่ผู้เดียวนี่แหละ
โอ้ยโดยสบายดีแล้วแม่เด้อ เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
โอ้ยน่ะเอ็นเข้าให้
อีหยังอีหยัง
เอ็นหม
ใช้เปิดเปิดเบิ่งดูแม่
ู อ่า
อ๋อเอ็นหมูกำลังสิต้มเอ็นหมู
โดย บ่ได้ต้มมื้อกินมื้ออื่น
ต้มไว้กินมื้ออื่นกินข้าวแลงแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
โดย กินแล้ว
โอ้ยได้หยัง
ตำมะฮุง
ตำบักหุ่ง
โดย
ลูกหลานบ่ได้มาเยี่ยมมายามบ่แม่
บ่ไหล
ฮะ อยู่ผู้เดียวงอมๆแง้มๆ
อยู่เรื่อยเลยผู้ข่าวกะ
อ้าวเจ็บเป็นเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเด้ซะแม่
อยู่ไปเลย บ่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 เจ็บบ่เจ็บเจ็บ
ฮะ บ่เจ็บบ่
บ่เจ็บ
บ่ได้เป็นหยังโอ้ยเทวดาเบิ่งเนาะ
บ่ บ่เป็นหยัง
โอ้เห็นได้ยินแต่เสียง
บ่ไปแล้วก็ไปสบายโลด
เออแม่มาขออนุญาตนิบไม้หน่อยเจ้ามา โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าบ่พื้นว่าทางลูกทางหลานอันว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้กับบ่ได้ไปอยู่นำเพิ่น
บ่
เป็นจังไดคือบ่อยากไป
บ่อยากไป
อยากอยู่นี่
อยากอยู่นี่คือนอกแล้วนี่
อยู่ผู้เดียวเนี่ยมันสบายใจบ่หรือว่าแนวใด
สบายหัวมกหัวใจบ่มีไปสอบบ่มีไปจนจะงอยไล่ไปอีแม่เฒ่าอยากกินข้าวจะงอยกูอยากกินน้ำแบบอันนี้อันนี้
ลูก อ๋อแบบอันหนึ่งอันเนิด
อ๋อนึ่งนึ่ง ว้าว
อ๋อได้อยู่ผู้เดียวเลยสบายใจ
เออสบาย
เดี๋ยวแม่
อันพวกใหญ่นั่นขน้อยไปเลี้ยงเองเลยผัวเลี้ยง
โน ฮะ
หกคนผัวเลี้ยงอ่ะ
ผัวเลี้ยง
โดย
ผัวแม่ตู้นี่บ่
โดย
เออพ่อของเพิ่น
บ่พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าเพิ่น
ผู้ข้านั่นผู้ไปนั่งตลาด
เออไปขายเครื่องวะไปขายเครื่องบ่แม่
ทะเมืองผู้ อืมไปหาขายเครื่องแล้ว
แม่ตู้แม่ตู้กำนี่อยู่ผู้เดียวมานี่ตั้งแต่เพิ่นย้ายออกไปเพิ่นบ่แม่
อ๋อก็เพิ่ง
โอ้ยแล้ว
ก็เพิ่งออกไป
เพิ่นได้มาเยี่ยมมายามอยู่บ่
มาก็หึงๆจังมา
เออ
ไอ้เพิ่นว่าเอาเมื่อบ้านลูกเคยเพิ่นว่าลูกเคยลูกชายว่ามันนอนน้ำยองผู้น้อยนะ
โดย โดย
เจ็ดเดือนขน้อยมาเลี้ยงนะ
โดย
พอมันนี่ปะ
เจ้า
ลูกหลาเพิ่นนะ
เออโดยโดยโดย
อืม อืมเมื่ออันพ่อมันเฒ่าก็เฒ่าเอ้ยกูอยากเข้า
โดย
อ้าวแม่กูหันมันมาป้อนกูได้เบะเออ
โดย
อันกูอยากกินน้ำมึงมาแล้วก็ป้อนบ่มีกินแล้วลูกหลาน นวดเกลือเนาะเออ
โดยเห็นแล้ว
กินอ่ะ
โอ้ยเว้าถึงหลานเลยน้ำตาอยากไหลอีกแล้วแม่ใหญ่ก็ได้
อืม
เฮาคิดเห็น
ก็ได้แล้วผู้ขาคือสงสาร
คิดรู้ตน
ดูต้นก็แม่นพ่อมันก็ มันก็สิบ่แม่นเข่งให้ ผู้ขาเลี้ยงอะวะ
โดย โดยโอ
ก็บ่เจ็บบ่ไข้นะ
้ โดยเออ
ไข้แล้วหมอแม่ไปวัดไปไอ้ก็เศร้าเลย
โดยโดยโดย ไปนี่เราเห็นโอ้ยสังเกตเห็นแม่ตู้แล้วคืออยู่ผู้เดียวแท้งอมๆแง้มๆอยู่ว่ารู้ตนซาด
อืม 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 อืมบ่ไปห่วงยายลูกเอ้ยอยู่ดีมีแห้งบ่เป็นหยัง
โอ้ โดยเฮาก็นี่แหละแม่เอ้ยอันว่านี่นี่ขนมนี่ขนมไว้
ผู้ขานี่ก็ อืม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 
ไว้เวลาอยากอันนี้สปอนเซอร์แม่กินอยู่บ่กินได้บ่นี่สปอนเซอร์
อืม กิ น
อ่ากินเนาะ
บ่เรื่องหรอก
โดยแล้วก็นี่เด้อขนม
อ่ะ
ขนมอีกตัวนี้ก็ได้นี่นี่นี่ไว้เวลาอ่า
อ่า อืมอันมื้อชื่นนี่อัน
อันนี้ โอ้ยแม่เอ้ยสิ้นแห้งซื้อมาแล้วว่าสิกินบ่ได้กินอันนี้นี่
อัน ฮะ
สิ้นแห้งเด้อแม่เด้อ
โดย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 
อ่าไว้กินกับข้าว
อัน บาเทเพิ่นซื้อป้ามาให้กับเฮ็ดเฮ็ดบดอีแม่กินอยู่บ่เออกินโอ้ยมีแต่เพิ่นนะไม่ชอบป้า
โดย เออ โอ้บ่เท่เนาะโดยโดยเฮาก็ว่าอยากแวะมาหลายเทื่อหลายที่อยู่ก็เห็นแบบว่าอันนี้โอ้ยเนาะ
โดย แม่ เออ
มื้อนี้ก็เลยว่าไล่แวะมาแล้วก็เลยแบบว่าเอ้า
แล้วก็ ร่างเทือก็ไม่บุญเพิ่นมันจะออก
คือบ่ อื
มาเป็นไงไม่ชอบบ่มึงอะบ่ยืมเขาโอ้ย
มโดยโดย บ่อยากเมือได้บ่
จังว่า บ่
บ่อยากเมือบ่ได้มีความคิดอยากเมือเลย
อืม
เออบ่มีความ
บ่คือ ว่าอยากเมื่ออยากเมีย
อ่าๆๆอ่าพี่เพิ่นย้ายเพิ่นย้ายขึ้นมาอยู่กันหลายคู่หลายคนสิแล้วก็อุ่นใจอยู่บ่บัด
อืม น้ำก็ เออ เออหลายคนเยอะมันอุ่นแห้งบ่อยากเมื่อ
แฮงอุ่นบัดนี้เออยังบ่อยากไปไสเลย
เข้ามาแห้งแค่แค่จุดน้อยโอ้ยพัดเองตัวเองว่ะ
โดย โดย
เจ้าบ่ไปก็ยายแม่เอ้ยให้เบิ่งเจ้าอีกคนว่ะ
ไผว่าพัดบ่
บ่พาด
โอ้ย
ให้สิเบิ่งสิแย่งเจ้าดอกบ่เจ็บไข้ยาเงากับมันว่า
อ่า เวลาได้ได้แนวอยาก บ่แม่
ฮะ
ได้แนวอยากแนวกินได้นู่นได้นี่เพิ่นก็แบ่งมาให้อยู่บ่
ให้อากรนี่ก็
ให้เนาะ
มีหกห่อ
โดย
อะไรก็อันข้าวห้าโล
โดย
อืม
อืม
กับป้าช้ำกับคนไทย้
โอ ยทั้งบ่พัดบ่แบ่งมาให้โอ
เออบ่พัดแบ่ง
้ ยื่นมาให้แม่แน่
เจ้าเอง
โดยโดย
ตัวเองว่าเจ้าลูกร้ายบ่ยืนมาให้แม่ก็ยาลูกเอ้ยข่อยชนลูกเจ้า
โดย
ลูกน้อยพวกกิน
โดยโดย โดย
อีดูได้ผู้ขานะพวกเขากินเขาหยับนิดหน่อยนะ
โดย เห็นเลยเห็นคิดฮอดหลานเจ้าของ
อืม อืมคืออะไรเจ้าของ
คิดฮอดเท่ารอนกับเท่าอีหยังน้อยๆนั่นผู้หนึงผู้หนึงน่ะชื่อ
อืม บ่าววันชัย
น้องเท่ารอนกับว่าวันไส้เพิ่น
โดย
บ่ได้คิดจะไปเยี่ยมบ่
ไปอยู่ช่องเถื่อเลยชามเถื่ออะไร
ไปสองเทื่อ อ๋อ
กับมือไปคือเงื่อนนั่นเปิ้นนั่นแหละ
เอ อ
อืม
ไปผูกคอต่อแขนให้ลูกให้หลาน
ไปผูกแขนให้ลูกให้หลานนั่นแหละตัวเองกะ
อื
ไปนอนคืนนึง
ม โดยโดยโดย
เป็นห่วงเฮือนนี่แหละเป็นห่วง
โดย
ดอกพื้นดอกไผ่แล้วของในบริกู้
อ่าอ่าอ่า
อืม
โดย
ให้อันผู้เอื้อยผู้นั้นมานอนท้า
เออ
อืม
เห็นปกปกเป๊กเป๊กอยู่โอ้ยมีคนมาเยี่ยมมาหยามแม่อยู่บ่ ว่าเห็น
อ่า
คิดเห็นแม่ตู้เจ้าของเห็นเห็นยายอยู่เฮือนโอ้ยงอมๆแง้มๆอยู่ผู้เดียว อันนี้ก็คือกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ยงอมๆแง้มๆอยู่
เออ งามมามึงเนี่ยมันบุขากะ
ไปอยู่น้ำเขาน่ะเป็นเป็นแนวใดคือว่าอ่ามันเป็นแนวใดคือบ่อ่าบ่อยากไปฮะ
บ่อยากไป บ่อยากไป
บ่อยากไปเลย
อืม
บ่มีความคิดอยากเปลี่ยนใจเลยบ่
บ่เปลี่ยน
เออ
บ่เปลี่ยน
คันนอกจากเพิ่นไล่หนีนอกจากเพิ่นอันนี้เลย
เออนอกว่าเพิ่นว่าไปเด้อ จังสิไป
จังสิไปเนาะเออห่วง
อืม อันล้านผู้อยู่ละเก้าน่ะก็ไอ้แม่ไปนะไปนะ เฮาสิอันปุกจูบให้เจ้าเขาเจ้าบ่อยู่นำเฮากะ
โดย โดย
เออคันชูปุกจูบจักบุ
โดย
คันบ่ปุกจูบให้ช้อนนี่กูบ่ช้อน
เออเป็นจังได
บ่อยากช้อนในในมุกในใจนี่ได้
บ่ง่ายไปซ่อนเฮือนน้ำมันที่สะบุญเฮ็ดให้ผู้ใหญ่เฮ็ดให้นี่บ่อยากไปซ่อนบ่
อืม บ่
มันเป็นจั่งใดแม่มันมันมันเป็นอุกๆอังๆหรือว่ามันเป็นจั่งใดขอโทษนำอยากอยากถามแบบจากใจ
บ่ได้อกบ่บ่ได้อุกบ่ได้อ่างแห้งชมเชยเมื่อน่ะ
โดย
อืม
แต่ว่า
คะแนนบ่ลูกได้ล้านได้ผู้ข้าน่ะบ่มีมั่งมีมูล
โดย โดยดีใจนำ
มีอยู่ก็น้องอยู่แล้วก็บ่อยากมั่งเพมั่งมูลอีพ่ออีแม่เฮานั่นยันบาปลูกเอ้ย
โดยโดย เออ ยันบาปว่าไงเพิ่นสร้างเพิ่น
และให้อันผู้น้องนั่นเฮ็ดกินเด้อมึงพาลูกมึงให้กินอะไรก็แม่ก็หมาย
โอ้ยบ้านไหนแม่อยู่บ้านไหนเจ้าขออนุญาต
ผัวตายอันนั้นค่ะ พ้นบก
อยู่บ้านโพนบก
พ้นบกเจรมองดงเห็น
โอ้เจละมองโดยอันอยู่บ่หินกาวนี่บ่แม่ทั้ง
บ่ได้ไกล เทิงขึ้นไปพูน
เทิงขึ้นไปบ่
เทิงขึ้นไปพูน้
โอ
ภาคดงเห็นขึ้นไปพอดี
ภาคดงเห็นไป
พอดีอยู่กลางนะ
โอ
อันอันอัน้บ้านนั่น
โดยโดยโดย
เทิงผู้กับพลานลงมาพี่หลุมพี่ก็ดงเห็น
โดย เออ
ผู้ข้าหันอยู่วางกลาง
อยู่หม่องกลางระหว่างพะลานกับดงเห็น
เออ เออ
โอ้เซละมองบ้านดงบก
โดย
บ้านบ้านโพนบกหรือดงบกแม่
พ้นบก
บ้านโพนบก
พ้นบกหน้านกเขียน
โอ้อยู่แถวนั้นลูกเขียน
เออ โดย
ว่าง่ายทั้งนั้นนี่พี่น้องชนเผ่าบ่แม่
ลาวชุดไหน
ลาวลาวสดเลยบ่
ลาวชุดบ่แม่นพ้นชนเผ่าได้
อ๋อ บ่แม่นชนเผ่าเนาะ
และอันอันก็สิลงมาอยู่เมืองสวรรค์ในนี้
โดย
แม่ก็บ่ได้เคยจักถือจะเกิดแล้วว่าสันเจ้าเอาเกิดเอา
โดยโดย โดยโดยโดย
และบ้านนี่อันน้าบ่าวหันและเพิ่นเลย มาเฮียนเฮียนแลเพิ่นเลย
โดยโดย
อันออกแต่เฮียนนั่นจบเลยออกมาเลยเพิ่นเลยเป็นพลังงานเลยเออ
ไงละบ่าวละบ่าวไปเอา
น้าบ่าวไปเอาเพิ่นเมื่อเอาเพิ่นเอาหลุดเอาล่างเมื่อเอามั่งเฮือนเพซ่านข้างในเลยมานะ
เอา โอ้ยโดยโดยตอนนั้นเนาะ
เออหักปะแต่แม่อยู่น้ำน้องแม่นะเพิ่นบ่มานำเลย
อื ม
กูบ่ไปเลยนะมึงกูก็ย่านหลุดเพิ่นว่า
โดย
เออบ่ไปแล้วก็บ่ไปแม่เอ้ยว่า
แม่ แม่ตุกรรมนี่มาอยู่สวรรณเขตตั้งแต่อายุเท่าใดแม่ขออนุญาตถาม
อายุน่ะบ่
โดย
ห้าสิบปลาย
ตอนนั้นอามาอยู่นี่ห้าสิบปลายปี
โดย
โอ
เออ้
ตอนนั้นมากับพ่อพ่อมบ่
มาก็พอ
โดย
ลูกนะฮะก็ได้สิบ สิบแปดปี
โอ้
ลูกสาวนะ
อาแม่น้องแม่น้องรอน
แม่เท่าดอนนี่ฮะก็ได้สิบ้แปดปี
โอ โดยโดยโดย
อืม ผู้เดียวอันนี้
โดย
ผู้ขานั้นสิบสองคนหักยั่งเม็ดเดียวอันนี้ฮะ
อืม ยังผู้เดียวนี่
เออหักไหล แม่นั่นไหลเมื่อยไหลแล้วก็อยู่แล้วบัดนี้จกงอกอยู่แล้ว
โดย โดย
ชูอย่ามาให้กูกินกูก็สิกินบ่ให้แล้วก็บ่กินกูก็สิกินแจ่วกินเกลือไป
โดย โดย เออ
ว่าแบบนั้นไอ้แม่อัน
โดย มามาแรกๆแม่ตุกรรมเฮ็ดเวียกหยังแม่ตุขออนุญาตถาม
อยู่สวนได้ลูก
ชวน
ป่ามักลำไยหลายๆเด้หลักสิบเอ็ดเด้
โอ
อันนั้นแห้ละสวนเพิ่นนะ
โดยโดยอยู่สวน
และบ้านนี่เนาะ อันพ่อนี่หัน เพิ่นเสียเดือนหก
โดย
อายุเพิ่นน่ะพอดีอัน ห้าสิบหก
โดย
และอันผู้อันนาบ่าวนะผู้อัน เพิ่นเมื่อเอานะ เพิ่นเสียเดือนเจ็ด ออกใหม่แปดคำเพิ่นนะ
โดย โดย
อันนี้ฮัน วันที่สิบหกเพิ่นเสียนะพอได้เฮือนนี่
อื
มีแต่เก้าเดือนได้โช
ม ว่าไงว่า
ย่างไปย่างมาอยู่ไหนไปสิว่าสิไปป่า
โดย
ย่างไปใช้ก็บ่ได้ให้ลูกจูงบ่ได้ให้เมียจูง
โดย
เออเฮาว่า เจ้าอยู่พาไปไว้ก็เฮ้ยมาข่อยสิจูงบ่แล้วข่อยย่างก็ได้
อื
แล้วว่าเอง
ม โดย
คนทางพุ่นได้คนทางลำจันได้
โดย
ผัวผู้ขานะ
อื
คนลำจัน
ม โดยโดย
เออ เพิ่นนั่นก็ มีน้องสองคน
โดย
เออ เพิ่นน่ะเป็นไอ้จนหมู่
เออโดยโดยโดย
เออเพิ่นน่ะ ผู้ที่อันสามคนสี่น้องชายหลานั่น ผู้หนึ่ง
อื
ผู้ที่สี่เพิ่นน่ะ
ม สี่คนเลยทั้งแม่นี่มีญาติพี่น้องจะคนจะเป็นตุกรรมนี่
เออ ขน้อยนี่ช่อง
โอ้
ช่องเพิ่นผู้มานขึ้นเฮือนนี่แหละ
โดยยังยังเบิดเลย
อัน ยัง
อันที่แม่อันว่าแม่หมายนี่บ่ที่ว่าแม่ตุแม่ตุกรรมปะไว้เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานอยู่นี่บ่
เออเออเออผู้ไม่ไม้นี่โดยโดยโดย โดย
โอ้
แล้วก็
ย
เพิ่นก็มาอันของอันลานผัดเมื่อเนาะลานเมื่อบ้านเลยเพิ่นว่าว่า ไม่เช้าเอ้ยเฮาสิได้ขึ้นเฮือนขึ้นชานจะไปได้แม่ให้ไปวะ
โดย
เพิ่นก็เอาข้าวสอบหนึ่งมาช่วยลานเพิ่นไก่ชงโตมะพร้าวแซงหนึ่งเงินบ่มีได้
โดย โดย
มาเว้าใส่ลานลานก็หัวแหละ
โดย โดย เออ
เออมานอนนำคืนหนึ่ง
โอ้
เพิ่นก็เมื่อเขายังบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่นสิพาเมื่อนะ
โอ้ ตอนนั้นน่ะเนาะ
เออ
แม่ตู้กำนี่อายุจักปีแล้วเจ้าขออนุญาตถามในแม่ตู้
ขน้อยนี่
โดย
แปดสิบปลาย
แปดสิบกว่าเลยนะแม่ตู้เนาะ
อ่ะ
ตั้งแต่ตั้ง
แปดสิบหกสิบเจ็ดมันนี่แหละ
ตั้งแต่สมัยสงครามที่เพิ่นถิ่มระเบิดระเบิดนี่แม่ตู้ทันบ่แม่ตู้
ทันทันทันปบสิตาย
โอ้ เอ
อุ้มลูกกับนั่นอุ้ม
อ ตอน
บ่ทันได้อุ้มได้ลูกดอกอันข้าวอันระเบิดนะ
โดยโดย
น้องผู้เดียวนี่แหละอุ้มไป
โอ้ โอ้มไปลี่บ่แม่
บาลักเถื่อไปหึ้นได้ไอ้แม่บางเถื่อพันแม่ก็เมื่อยเนาะเปลี่ยนกัน
โดย โดย
ย่างลงผู้ ย่างตีนี่ย่างย่นมาเลยไปไป
โดย
ว่าให้ ผู้ข้าจะเท่าอันต้มไก่ทิพ
เออเป็นหยังคือได้ถอก
พอนั้นให้ของบลุมลุมน้อยบลุมลุมช้ำลูกมายืนว่านะแม่นี่ตักเขาได้เถื่อน
เป็น โอ้ มันแตกบ่ระเบิดนะ
มันแตกเขาทิ่มลงในยนนี่
โอ้ ถิ่มลงมายุ่นนี่
โอ้ทิ่มจะยนลงมา
โดยย้ายลงมาเลยบ่แม่
ฮะ
ย้ายลงมาเลย
ย้ายลงมาเลย
แม่ลี่อยู่ใช้ตอนนั้นแม่ขออนุญาตถาม
โอ้ยหมู่ไปน้ำหันแล้ว น้ำกุกใหม่กุกเจ้าแล้วก็ออกจากบ้านไปในกลางคืน
โอ้ไปอยู่ใช้แม่บัดที่นี่ตอนนั้นน่ะ
ไปอันออกอยู่ป่าพุ่นเลย มื้อเช้าแล้วก็ย่างเลยแล้วก็
โอ้
พอดียนเต้นี่ เอาอันพ้นบกนั่นเอาเคียนใจละมองออกเด้อว่ะที่ย่ามไปนี่
โดยโดย
ยุ่นผลมาแล้วบาทนี่
อืม โดย
ภายละห้าคันยุ่นนะ
ภายละห้าคัน
เออ
โอ้
ไป ทำนี่แหละเหาะลำจันนะ
โอ้แม่จำได้ติดตาเลยบ่แม่
เออ
จำได้จำคักได้แน่
คัก
เออ
พอพัดเป็นพญา
เออตอนนั้นน่ะบ่
ก็มันต้นนานพอพัดโช
โดย อืม
บอกให้ว่าว่าบางเทื่อก็ตัวเองก็จะหาจุ้งควายกับมัน
โดย
ควายเดหาบเด หาบเข้าหาบน้ำแล้วไปกินน้ำทางนะ
โอ้ไปอยู่ศูนย์บ่แม่ไปอยู่ศูนย์บ่ไปอยู่ศูนย์เพิ่นให้อยู่บ่หรือว่าไหนๆตอนนั้นน่ะไป
หาบผ้าหาบแพร่เลยผม บ่บ่ได้มาชูนไหล
ไปในป่าไปอยู่ป่า
เออ
โอ้ยเนาะ
ชูนกับชูนบรรทัดนี่
ศูนย์อยู่ศูนย์บ้านธาตุอีหยังพี่
อือธาตุอีหังเฮานี่
โอ้บ่
หลายคนมาหักผู้ข้านะบ่ได้มาคือจะว่าพ่อโช
โดย คิดว่าพ่อบ่สบาย
เออพ่อบ่สบายแล้วก็บ้านนี้
ตอนนั้นตอนนั้นแม่ตู้
งัวควายอีกเด้จะว่าเจ้าเพิ่นเลี้ยงควาย
เออ โดย
เข้านั่นจนเรือเล่านั่นไปให้น้ำเข้านั่นก็บ่แม่นง่ายกล้องถ่วมหัวถ่วมหางยื้อมือก็ไปถึงไผ่นั่นลุกวบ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 เอาออกก็ขึ้นเลย
โดย เออ โดย โอ้ยมันมันมันไฟไฟนี่มันอันระเบิดทิ่มลงมานะบ่แม่มันลุกขึ้นน่ะ
พา บ่ตั้งเขายิงเขามา
โอ้โดย
เขายิงเขาบ้านโลดได้
โดยโดยโดย
ตายนะก็ กองจะไผ่จะยาเย็นไปสิมันขี้นวลในตีนคอยว่า
โอ้
ที่มันเยี่ยมคนนวล
ย โดย โดยนวลๆอ่าๆๆ
เออ มันนวล
เออ
โอ้ยไปออกว่ะน้องนี่พันยังน้อยน้องนี่หากได้อันหกปี
โดยโดย เออ
แม่พันบ่ยางแบบนี้ให้ยั่วยางแล้วก็บ่ยางแกเข้าไปแม่แกเข้าโลดกูบ่ได้อุ้มนะมึงได้วะ
โดย เออโดยโดยโดย
สิว่าเอาให้ เอ้า แม่ว่าแกงได้น้อง
โดย
เป็นคู่เป็นหมู่กัน
โดย
บัดพัดเปลี่ยนแม่อีกตัวเองก็อ้องเอาน้องนะ
โดย เออโดยโดยโดย
สิว่าเอาได้ไรฮะ เออ
อา
ทุกข์แท้ๆลูกเอ้ย
ๆลำบากแท้ๆ
เออลำบากแท้ๆไปขึ้นเสียความสุขเนี่ยป๊าดติโต
โอ้ น้ำตาไหล
เบิดเมืองลาวนี่ก็สิบ่โถผู้ข้าว่าได้
เบิดเมืองลาวนี่คือบ่ซอซะแม่
อืม อืม
รุ่นบอกง่ายๆแบบว่ารุ่นนั้นนี่คือรุ่นสงครามเนาะแม่เนาะ
รุ่นสงครามกูว่า
โดย
คันว่าเจ็บไข้ก็บ่มีแพทย์มีหมอตะกี้น่ะลูกเอ้ยเขาว่าวัน
โดย
โคกเข่าก็เฮาตำเอา
โดย
เฮ็ดโคกมองบ่โคกมือบ่
โดย
ว่าโฮงโหโฮงชีไผพอกไผพาบ่มี
บ่มีเลย
บ่
แล้วแม่ครับลูกขออนุญาตถามแม่บ่ได้มีหมู่มีพวกไปเมืองนอกเมืองนาไปสู่สหรัฐห่ยังนู่นนี่บ่
บ ไปก็บ่ได้ไป
หมู่ก็บ่ได้มีไผไปบ่เออ
บ้านก็ปอดเลี้ยงบ่มีผู้ไปเมืองนอก ไปตั้งแต่
เออ
อัน บ้านอันอันนั้นแหละอันเข้าไปอยู่นอกนั่นอันบ้านบ้านสั่งลุ่มโคหินแก้วลงไปบ้านฉันก็เออบ้านจะขึ้น
อ๋อสะขึ้น
จะข้าวอันเจ้านายกับไพ่กระเก้งเจ้านายบ้านจะขึ้น
บ้านสะขึ้นเนาะ
บ้านจะขึ้นบ้านทำม่วง
บ้านสะขึ้นบ้านท่าม่วงทั้งทั้งลงมาทั้งอันอ่าอ่าอ่าบึงบะพี่ไม่ทั้งวักพี่เนาะ
เออทางแก้งกอก
ทั้ง ทางแกงกอกพี่
แก้งกอกหันอยู่ลุ่มชุด
โดยแมนโอ้ยบอกไงแม่
และบ้านนี้หันนั้นจะขึ้นอยู่กลาง
โดย
โคกแรงโพนท่านนั่น
เออ
กันอยู่ลุ่มจะขึ้นลงไปอีก
โดย โดยหมายความว่าแม่นี่เคยอยู่แถวนั้นนี่มีหมู่มีพวกอยู่แถวนั้นเนาะ
โอ้ยจะว่ามีหากมันไปบ่ฮอด
เออ โดยว่า
ยาก
ยากทางไป
ยากก็ว่ายากและจูงควาย
โอ้โดยโดย
ควาย ควายพอควาย <laughs> ควายแม่ลูกอ่อนประขึ้นเนี่ยโอ้ย
โดย
กูความกูถูกนี่บริพระบริพอดีอันคือผู้เดียวใด
โดย ตอนนี้มันมาคิดย้อนหลังนะแม่เนาะ
เออมาย้อน
โอ
ย้อ้นย้อนคือลางโอ้ยกูนี่ก็สิว่าสาธุว่าบุญบัตรควันยืน
โดยยอด
เลี้ยงน้องนะแปดคน
โอ
แม่ออกกำเล้ยแม่ไปแล้วหาอันความกินความอยากหาพักหาหยาช้ำนี่จะมาหอเดือน
โดย โดย
อ่ะละเมิดจนอันน้องตายคือเอาอะไร
โดยโดย
บัดนั้นเขาเห็ดของมูเนาะเขาเห็ดของมูสีเจนี่ผักกระดานน้องนะกะ
โดย
ตัวเองหาก็ข้างหวดเข่าหาก็ขึ้นไอ้หวดเข่านะแล้วบ้านนี่เขาว่าโอ้ยก็ไม่ว่ะช่างน้องมึงตายมาบังช่วยกันว่ะ
โดย โดย
ไปบุญจะขาดแล้วน้องนะ
เป็นอย่างนั้นน่ะนะ
ของมูทับ
โอ
ไม่ของมูไรทับ
้ย โดย
ข้าวคือหยวกเนี่ยน้องนะเห็ดจะแวะคือคน้เวียดนี่
โอ โดย
โอ้ยตัวเองว่ะ
โดย
บ้านนี่ก็ช้ำนี่แม่มาหอดแม่นะก็มาแล้วก็ให้แล้วให้กิ้งให้เกลือน
โดย
เออตัวเองก็พัดเจียน้องหนึ่งเขา
โดย
เขาเพิ่งได้ลูกทีได้แม่นะ
อ๋อหัวปีท้ายปี
เออหัวปีท้ายปี
โอ
โอ้
้
ยทรมานเด้กูนี่คิดว่า
โดย
เออ
ตอนนั้นเนาะแม่เนาะ
เออจอนนั่นบ่แม่นว่าสิคือคู่มือนี่คู่มือนี่เท่าอยู่หางหาที่ได้
โดยสบาย
เออสบายแต่กี้นะโอ้
ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหมกบงหมกบวบไป
ยอือแต่กี้นั่นอยู่ว่าลาย
แม่เออเอ่อ ทั้งลูกขออนุญาตถามในแม่อยู่นี่นี่แม่เฮ็ดหยังแน่แม่เฮ็ดหยังแม่ตู้เฮ็ดหยังแน่นี่
หากะมานี่ได้ปรุงบวบนี่แหละ
ปลูกหมกบวบปลูกหมกพริก
โดย มักพริกนั่นดิหมดถึงหัวแบกินหากะเฮ็ดหัว
เอ อหาแต่เฮ็ดหัว
หากะเฮ็ดหัวเฮ็ดเองนี่แหละหัวกะ
โดยเฮ็ดเองเลย
โดย
แข็งแรงไอ้ลีโลแปดสิบปลายแหละ
เออ
เห็นเจ้าเลยคิดฮอดแม่ตู้อยู่เฮือนนั่นโอ้
แต่อันตั้งแต่อัน
ย สิรุ่นเดียวกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่ข้าวตะกี้นั่นแม่ทางหดไห้ไทยหดหน้าเลย
โอ้ โดยโดย
ผัวเจ็บไข้แล้วก็โอ้
นักเบาเอาสู้เบิดเลย โอ้
เขาจน บ้านเมืองจะแก่งหัวมึงนี่ขนาดเลยล่ะเขาอะ
โดยโดย
เพียงมึงคือมาเฮ็ดได้เนี่ยเอาบ่เฮ็ดบ่มีผู้เฮ็ด
โอ้โดยโดยสาเหตุเขาก็ต้องเฮ็ดเนาะ
คันว่าเจ้าสีนาวมนาวานตะกี้บ่มีคนจ้างได้ลูกหล่ามีแต่นาวานกันขาไก่ขาหมู
โดย โดย
เจ้าพัดบ่มีบัดแนวขาบัดนี้ก็บ่เฮ็ดเอืงอืม
โดย อ มเฮ็ดเอง
เออเฮ็ดเอง
โดยเฮ็ดเองเนาะแม่เนาะ
แม่ก็ เพิ่นก็ ลางเถื่อก็บ่ได้อยู่แม่ก็ลางเถื่อก็
อื
หากให้หน้าตะกะน่ะกุ้มกินลูกเอ้ยบ่ได้บ่ได้หอดคือคู่มือนี
ม โดย คือ้คือแบบอยู่ผู้เดียวคือ
เออเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮาก็พออยู่พอกินหัก
โดยโดย
เขาว่าสิคำสิขายจักไปขายไผบ่มีบ่ขาย
เออบ่มีผู้ซื้อบ่มีผู้ขาย
ฮึ
โอ้โดยโดยโดย
บ่มีผู้ขาย ขนาดอันหามาข้ามวานนี่นะไปขายอยู่ตรงเห็นนี่
โดย โดย
อันแต่ข้าวตะกี้ลูกหูจะบอกอันข้าวยาหลวงศรีสวรรค์ตะกี้
ยาหลวงศรีสวรรค์
โดยแล้วก็ย่าคำพูอัน
เป็นไผแน่ซั่นน่ะ
ย่าภูมิแต่ข้าวตะกี้เจ้านายตะกี้
โดย โอ้โดย
แต่ข้าวอัน เขาเจ้าไปเฮียนนายร้อยอยู่ดงหิน
โอ้ยโดย
พวกนายร้อยนั่นจนว่าไอ้ละ ของเองก็บริใหญ่เด้บาทนี่อายุสิบปลายปี
โดยโดยโดย โดย
ไปนำป้าป้าว่าไปลาไปขายมะขามของมะขามก็บริอึดบริยากนะ
โดย โดยโดยลาย
ไผสิกินกระกระโด
โดย
และบ้านนี่ละค่ะ อีละ มึงได้เพียงมึงอ่ะ อันอันพวกนายลอยเขาเด้เขาถาม
โดยโดย
ไม่ได้ได้เลยขน้อยก็บ่ได้มีเงินว่าประกาศมะขามเงินหากีบ
โดย
อันเงินหากีบแล้วก็ฮอดพ่อก็แม่ได้เลย
โดย
ห้ากีบสิบกีบนะฮอดพ่อฮอดแม่
เออ โอ้ย
อันพ่อแล้วว่าว่าหล่าเอ้ยเจ้าก็คือบ่ซื้อกินลูกบ่อยากบ่ซื้อเลย โจว่า ของกินบ่ได้อืด
โดย
ผู้นั้นชื่อมายืนไอ้นางอะแพงเด้อว่ะ ผู้นี้ชื่อมาไอ้ล่ะกูแพงเด้อ
อืม โดย
กินไปสิหมดใช่ไหม
โดย
ป้าจนว่าเอาเอาละ
เออ
เอาเมื่อให้พ่อมึงกิน
โดย
ปั้นกันกับป้านะ
โดยแต่อยู่นี่ก็บ่ได้บ่ได้ให้ลูกให้เต้าบ่ได้เว้าลูกเว้าหลานดอกเนาะแม่เนาะ
อ่า บ่
ว่าง่ายก็อยู่เฮาอยากอยู่ของเฮาแบบนี้เพิ่นก็
เออ ยังอยู่แบบนี้บ่ได้ให้บ่ได้เครียดลูกผู้ขานะเออชวนอยู่เพิ่นก็ชวน
เพิ่นก็ชวนเมืออยู่เนาะเพิ่นชวนเมืออยู่ โดย
ขันเจ้าบ่อยากเมื่ออยู่น้ำเฮาก็ไปอยู่น้ำบุญมาเด้ออีแม่อยู่ละเก้า บ้านนี้น้องสาวมาก็เจ้าจะอยู่ผู้เดียวได้ป่าเออ
โดย
กูอยู่ผู้เดียวเขาในตาชูบ่ได้เห็น
โดย โดย
คันชูเห็นยังว่าชูสิว่าไอ้ อีป้าไปเมื่อ
โดย
ฉันก็เมื่ออยู่บ้านผู้น้องสาวอ่ะ
โดยเออ
เออน้องสาวนะ
เพิ่นเว้าเรื่องเก่า
ห้าสิบปลายอายุเพิ่นนะ
โดยโอ้โดยโดยโดย
เออน้องนะ
เหลือสองคน
เออ
อืม
อืม
เอาโอเคแม่ตู้อยู่ดีมีแฮงนะแม่ตู้เด้อ
เออสาธุให้อยู่ดีมีแห้งลูกกะ
โดยแวะเยี่ยมมานี่แหละของฝากของต้อนครับนี่แหละ
ไปมากกะให้ประกุมชุ่มเย็นเด้อลูกเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้ มีไทยเหนือเล่นมาให้ไทยใต้เล่นมาปั้นให้ไหลมาคือน้ำคือท่านี่อาสา
โดยสาธุพี่น้องเอ้ยเห็นย่างเอาเอา
ธุ มาจอบเด้
เอามาจอบในตู้พี่น้องเอ้ยเห็นแหละงมๆเงียบๆอยู่โอ้ยเนาะผู้สาวผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย
เออนะ
มันอยู่คันอยู่น้ำลูกน้ำหลานก็อ่าบางเทื่อเขาเฮ็ด
โอ้ย
บ่ได้รังใจเนาะแม่ตู้เนาะ
เออมันทางบ่อยากไป
โดยโอเคสนะเนาะ
อยากอยู่ผู้เดียวจังว่า
เจ้าเจ้าเจ้าผู้พี่น้องบางคนว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าซั่นว่า
เออ
อ่าแม่ตู้กำเราอยู่กับไผ
บ่บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าเพียงดอกกับลูกกับเต้ากับบ่ผู้ขาแพงลูกไงนิ้วมือนิ้วหนึ่งผู้ขาบ่ได้แปะใส่หลังลูกหลังหลานได้
คือบ่เห็นไปอยู่ โดย โดย
ให้เป็นเพียงก็ได้
โดยโดยแม่นนี่ดอก
บ่บ่ตีมีแต่แพงกับแพง
โดย โดยเอาซั่นเนาะ
เออ
เฮาเมื่อเด้อสมัยตู้เด้อค่อยค่ำลงแรงเด้อสาธุโดย
โดยสา ธุอยู่ดีมีแฮง
โดยโอ้ไฟฟ้าไฟพลังงานแสงอาทิตย์ก็มีใช้อยู่
เออ
เอาเอาโอเคพี่น้องเอ้ย
เออ
ข้าวน้ำจ้ำปลาพอมีกินอยู่บ่
เออได้กินอยู
ได้กินอยู่
่บ่าวผัดเพิ่นให้ห้าโลมื้อนั้นก็กิ้นไปแล้วกินผู้เดียวมันก็บ่เปลืองปานใดลูกเอ้ย
โอ ยโดยโดยโดยเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้าโอเคแล้วแม่เด้อเฮาเมื่อก่อนเด้อ
เออ เออ
โดยพี่น้องเอ้ยยายก็อยู่ผู้เดียวอยู่เนี่ย
เออมาเยี่ยมมาคอยเด้คันมาทางนี้กะ
โดยอยู่ห่มลำไยน้อยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเราก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาโอเคพี่น้อง
เออ ไปนี่แหละลูกเอ้ยเฮาเฮ็ด
สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจพี่น้องเบิดสุขู่สุคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ
ว่าเฮาเข้าป่าเข้าดงแล้วบ่เห็น
เข้ามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาให้ลุงเหิมและทีมงานนะพี่เนาะคำเว้าคำจาผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยกับพี่น้องๆกันหลายๆขอขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี บ่ว่าในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่เนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ